กลับมาพบกับ Can Go Anywhere Channel ไปไหนก็ได้โตแล้ว ใน อี พี นี้นะครับเราจะออกจากคาซัคสถานข้ามมายังประเทศที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยในช่วงหลังๆมานี้นะครับซึ่งก็คือประเทศคีร์กีซสถานนั่นเอง ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเราจะหยุดแวะพักที่เมือง bishkek เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศคีร์กีซสถานกันก่อน ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ติดตามได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโคไดนะครับ ซึ่งเป็นด่านพรมแดนระหว่างคาซัคสถานกับคีร์กีซสถานครับ เราจะข้ามไปฝั่งคีร์กีซสถานกันนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามแดนไปแป๊บหนึ่งนะครับทำเรื่องตรวจคนเข้าเมืองก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้นครับครับแล้วตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งคีร์กีซสถานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีการข้ามก็ไม่ได้ยากนะครับ เหมือนข้ามเหมือนข้ามไปไทยลาวอย่างนี้เลยนะครับปั๊มขาออกฝั่งคาซัก แล้วก็ตรวจขาเข้าคีร์กีซก็ออกมาที่ด่านนะครับ เดี๋ยวมีรถมารับนะครับ เราติดต่อจองไว้นะครับ เดี๋ยวไปเข้าโรงแรมที่ bishkek กันก่อนแล้วเดี๋ยวไปสำรวจรอบๆเมืองกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะครับระหว่างรอรถมารับนะ ก็เดินสำรวจแถวๆด่านหน่อยนะฮะ ก็จะมีพวกแบบเหมือนป้ายรถเมล์นะ น่าจะเข้าเมืองนะครับ แล้วก็มีพวกพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะฮะ เหมือนกับตอนเราข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีขายซิม มีแลกเงินต่างๆนะครับ แต่ว่าแลกมาพอติดตัวไว้ประมาณนึงก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเรทในเมืองดีกว่าหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆก่อน เดี๋ยวรอรถมารับครับ นี่นะครับ เพื่อเพื่อความชัวร์นะครับ มีหลายเจ้าใช่ไหม เราก็แบ่งให้ทีมงานของเราเนี่ยแลกกันคนละเจ้านะครับ ส่วนผมโรมมิ่งมาก็ลองดูว่าของใครจะดีสุดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี่ให้เขาจัดการก่อน สำหรับประเทศคีร์กีซสถานนะครับ ก็เป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ในแถบเอเชียกลางนะครับ มีเมืองหลวงชื่อ bishkek นะครับ มีประชากรทั้งหมด เจ็ด ล้านคน โดยใช้ภาษาคีร์กีซและภาษารัสเซียเป็นภาษาหลัก ประเทศคีร์กีซสถานเนี่ยถือว่าเป็นประเทศ landlocked นะครับ หรือว่าเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลนั่นเอง และภูมิประเทศส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีลักษณะเป็นภูเขาสูงนะครับ โดยในประเทศคีร์กีซสถานเนี่ยมียอดเขาที่สูงเกินกว่า เจ็ดพัน เมตรอยู่หลายยอดอยู่เหมือนกันนะครับ รวมถึงมีทะเลสาบที่อยู่บนหุบเขานะครับ อย่างทะเลสาบอิซิกูนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากของประเทศนะครับ ถ้าจะให้เล่าย้อนไปนะครับ ดั้งเดิมเนี่ยคนคีร์กีซสถานเนี่ยก็เป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่อยู่ตามทุ่งหญ้านะครับ ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนไปเรื่อยนะครับ ซึ่งความหมายของชนเผ่าหลายๆชนเผ่าเนี่ยจะสื่ออยู่บนธงชาติของคีร์กีซสถานนะครับ ที่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นดวงอาทิตย์สีทอง สี่สิบ แฉก หมายถึง สี่สิบ เผ่าดั้งเดิมที่รวมกันเป็นชนชาติคีร์กีซ และลายเส้นที่ตัดกันตรงวงกลมตรงกลางเนี่ยก็คือโครงไม้ของกระโจมเยิร์ดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบ้านและวิถีของชนเผ่าเร่ร่อนดั้งเดิม ในยุคสมัยโบราณนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศคีร์กีซสถานเนี่ยตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมนะครับทำให้การค้าและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยคึกคักมากนะครับ และต่อมานะครับคีร์กีซสถานเนี่ยก็ตกอยู่ภายใต้ของอิทธิพลของสหภาพโซเวียตอยู่นานนะครับ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยสหภาพโซเวียตล่มสลายนะครับจึงได้ประกาศเอกราชเป็นประเทศอิสระ ซึ่งทำให้เวลาเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมสไตล์โซเวียตอยู่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกเมืองเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิถีเร่ร่อนเก่าๆที่อยู่ตามภูเขาตามทุ่งหญ้านะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คีร์กีซสถานเนี่ยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวในช่วงหลังๆมานี่ครับ ในปัจจุบันนะครับคีร์กีซสถานเริ่มเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยมากขึ้น โดยเฉพาะเส้นทางธรรมชาติที่สวยตามหุบเขาและทะเลสาบต่างๆ แต่ในตอนนี้เนื่องจากเราเดินทางกันมาไกลนะครับ เราจะมาหยุดแวะพักที่เมือง bishkek นะครับ เมืองหลวงของประเทศคีร์กีซสถานกันก่อนนะครับ และเราก็ถึงตัวเมือง bishkek เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ตั้งแต่ข้ามด่านมาใช่ไหมก็เจอรถติดมากๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายอะไรเลย กินข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปเดินดูสิ่งต่างๆใน bishkek กันนะครับ ครับมาถึงก็จะมีพวกซุ้มเครื่องดื่มนะฮะ เรียกว่าอะไรนะทัน ก็จะเหมือนเหมือนโยเกิร์ตเหรอ โยเกิร์ต นมเปรี้ยว อันนี้ซ่าๆหน่อย อืม โอเคกับอันนี้เป็นอะไรนะ
คล้ายๆน้ำแอปเปิลครับ
ชัยอืม
แต่เขาเรียกชาใช่
โอเค thank you เพราะว่าเครื่องดื่มประเภทนี้นะครับ ก็จะช่วย ช่วยย่อย เพราะว่ามีผักน้อย อ่า ก็ bishkek นะครับ เป็นนอกจากเป็นเมืองหลวงของคีร์กีซสถานแล้วเนี่ย ยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของคีร์กีซสถานด้วยนะฮะ เห็นบอกว่าชื่อเดิมเมืองเนี้ยชื่อว่าชื่อว่าเมืองฟรุนเซ่นะครับ แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น bishkek ตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับตามถนนเส้นหลักนะฮะก็จะผ่านพวกสถานที่ราชการต่างๆ มากมายนะครับ เช่น อ่ะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวดูที่แรกเลยนะครับ อนุสาวรีย์ของมานาสนะครับ วีรบุรุษแห่งชาติของคีร์กีซสถานนะครับ โอ้แต่วันนี้น่าจะเป็นคนเนื้อหอมประมาณนึงนะครับ นกเกาะเต็มเลย โอเค เดี๋ยวไปดูอนุสาวรีย์มานาสกันครับ ก็มานัสนะครับก็เหมือนเป็นวีรบุรุษประจำชาติของคีร์กีซสถานนะครับ ก็หลังจากที่แตกออกมาจากโซเวียตเนี่ยนะทางประเทศก็พยายามหาแบบ อัตลักษณ์หรือแบบ ฮีโร่แห่งชาติร่วมนะครับ ก็ผลออกมาก็เป็นมานัสนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ มีแบบผู้คนเข้ามา เดินเล่นนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เมืองที่มันเป็นโซเวียตเก่าเนี่ยก็จะมีพวกสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ แล้วก็มีพวกรูปปั้นอะไรต่างๆนะฮะ ก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการอะไรอย่างงี้ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่น ดูสวนหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ กลิ่นอายสไตล์โซเวียตเก่าๆนะฮะ ไป ทีนี้เรามารู้จักกับมานัสกันนิดนึงนะฮะ มานัสก็เป็นตัวละครในมหากาพย์พื้นบ้านของคีร์กีซนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวีรบุรุษผู้รวมชนเผ่าต่างๆของคีร์กีซให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนจากศัตรูที่เข้ามานะครับ ก็เรื่องย่อเลยนะครับ ก็ประมาณว่ามานัสเนี่ยก็เป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมานะครับ เป็นผู้นำที่กล้าหาญนะครับ เขาต้องเอาชนะศัตรูทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกชนเผ่านะครับ แล้วก็รวบรวมชนเผ่าต่างๆเนี่ยให้เชื่อฟัง แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องแผ่นดินคีร์กีซนะครับ นอกจากนี้เขายังต้องเผชิญกับพวกเวทมนต์และภูตผีปีศาจนะครับ ตามเรื่องเล่าเนี่ยก็ไปเรื่อยเนาะ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและความกล้าหาญเนี่ยมานัสก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆมาได้ในที่สุด นอกจากนี้เนี่ย เรื่องมานัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ มีหลายแสนบรรทัด แล้วก็ยังถูกเล่าต่อกันมาเป็นหลายร้อยปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวคีร์กิสที่ชาวคีร์กิสภาคภูมิใจนะครับ เลยเอามาชูเป็นวีรบุรุษแห่งชาติในที่สุดครับ แล้วก็ตามธรรมชาติของเมืองโซเวียตนะครับ ก็จะมีพวก อุโมงค์ข้ามถนนนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอุโมงค์เนี่ยเขาใช้เป็นพวก หลุมหลบภัยนะฮะเวลามีสงครามสงครามเนี่ยเขาก็ใช้อุโมงค์เนี้ย ในการข้ามถนนด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินไปกันต่อตามเส้นหลักนะครับ ต่อไปจะเป็นอาราทูสแควร์ ไป ก็นี่ก็เป็นเวลากี่โมงเนี่ย หกใกล้หกโมงนะครับ แดดยังเหมือนตอนบ่ายเลยนะฮะ หกโมงนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะตรงบริเวณใจกลางเมืองเนี่ย มันก็จะมีพวกเหมือนเป็นถนน แล้วก็มีซุ้มต้นไม้นะครับ เดินง่ายอยู่ ประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่ถึงกับเย็นหรอกแต่ก็ไม่ร้อนมากเกินไป เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามถนนเส้นนี้ นะครับก็มาถึงอาคารรัฐสภานะครับของ ประเทศคีร์กีซสถานนะครับ ก็สังเกตว่าประเทศที่ประชาธิปไตยค่อนข้างมีเครื่องหมายคำถามนะครับ ก็จะมีสภาที่ใหญ่นะครับ เหมือนประเทศแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยว นี่เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆนะครับ สภาของคีร์กีซสถานใหญ่แค่ไหนนะฮะ เมื่อเดินถัดจากรัฐสภานะครับ ก็จะถึง อาราทูสแควร์นะครับ หรือเป็น จัตุรัสอาราทูนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์กลางของเมือง bishkek นะครับ ก็จะเห็น ตัวเสาธงขนาดมหึมานะครับ แล้วก็จะมีไฮไลท์สำคัญอันนึงของเมืองนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปปั้นของคนคนหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยหายากมากแล้วนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีรูปปั้นคนคนนี้อยู่ทั่วรัฐที่เป็นบริวารของสหภาพโซเวียตทั้งหมดเลย แต่ปัจจุบันเหลือน่าจะเป็นที่นี่แล้วก็ไม่กี่ที่นะครับ ที่ว่ายังเหลืออยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรูปปั้นใคร และรูปปั้นที่เราพูดถึงก็คือรูปปั้นของวลาดิเมียร์เลนินนั่นเองนะครับ ผู้ก่อตั้งสหภาพโซเวียตก็ ในสมัยก่อนเนี่ยในรัฐของที่เป็นบริวารของโซเวียตทั้งหมดเนี่ยก็จะมีรูปปั้นพวกผู้นำต่างๆนะครับ ทั้งเลนินทั้งสตาลินอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่พอหลังโซเวียตล่มเนี่ย เขาก็รื้อถอนพวกรูปปั้นพวกนี้ออกหมดนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นสัญลักษณ์ของระบบคอมมิวนิสต์ที่ล่มสลายไปนะครับ ก็เลยเอามาแทนที่ด้วยพวกรูปปั้นพวก national hero ต่างๆนะครับ อย่างที่ คีร์กีซสถานก็จะเป็นมานาสใช่ไหมครับ ที่อุซเบย์ก็จะเป็นตีมูนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีบางส่วนที่ว่ายังมีอนุสาวรีย์ของเลนินหลงเหลืออยู่นะครับ ที่ซึ่งตรงนี้ ของรูปปั้นอันเนี้ยก็ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งครับ ที่ยังเป็นเลนินอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นของ rare นะฮะ อืมอยู่ข้างหลัง State Museum นะครับ แล้วก็อยู่ข้างหน้าทำเนียบรัฐบาลของคีร์กีซสถานนะครับ ก็ ใครแวะมาก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับ รูปปั้นหายากของเลนินครับ ที่ bishkek โอเคครับ เมื่อเราเดินอ้อม อ่า State Museum นะครับ ที่ว่าหลังจากดูรูปปั้นเลนินแล้วเนี่ย ก็จะมาด้านข้างหน้าของจัตุรัสอาราตูเนาะ จริงๆมันต้องมีรูปปั้นของ มานัสนะครับ แต่ว่าตอนนี้ซ่อม นะครับ เป็นคนจังหวะดีนะครับ ไปที่ไหนที่นั่นซ่อมหมดนะฮะ นั่งร้านผ้าคลุมพร้อม อืม นะฮะ ก็หกโมงแล้ว แดดยังเปรี้ยงอยู่นะครับ ครับ ข้ามถนนมาอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็น ลานน้ำพุนะครับ ก็ สามารถเข้าใจได้เลยว่าน่าจะเป็นแหล่งรวมผู้คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่น คนแก่ขอทานมิจฉาชีพนะครับ หรือว่าคนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะต้องผ่านมาตรงนี้นะฮะ นี่ ข้างหลังนี้นะครับ กว้างมาก ครับ เดี๋ยวเราก็จะลองไปสำรวจบรรยากาศ ภายในร้านน้ำพุนี้ดูนะครับ ว่า เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เย็นๆอย่างนี้ คนออกมารวมตัวกันแบบนี้
สำหรับอาราทูสแควร์นะครับซึ่งเป็นจัตุรัสกลางเมือง bishkek นะครับซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมจุดศูนย์กลางของเมืองเลยก็ว่าได้นะครับก็ด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่ของจัตุรัสแห่งนี้นะครับก็ทำให้เป็นเหมือนแหล่งรวมของผู้คนในเมืองนะครับก็จะมีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจย่อมๆกระจายตัวตามพื้นที่ต่างๆของตัวจัตุรัสนะครับก็จะมีห้างมีร้านอาหารต่างๆนะครับก็คนก็จะมาทำกิจกรรมกันก็ใครไม่รู้จะมาทำอะไรนะครับไม่รู้ว่าไป bishkek จะเที่ยวทำอะไรดีเนี่ยลองมาที่จัตุรัสนี้นะครับรับรองว่ามีอะไรให้ทำแน่นอนครับ
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ bishkek วงเล็บในเมืองนะฮะ ก็ วันนี้เนื่องจากเป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ สถานที่ราชการต่างๆก็ปิดนะครับ โดยเฉพาะ museum ก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับ เราก็จะไป นอกเมืองกันนะครับ ไปชมธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของคีร์กีซสถานนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ ก่อนจาก ในตอนนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง Can Go Anywhere ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ